เบื้องต้นนะครับ ปัญหาที่สายโยงเกียร์หลุดนะครับ ก็คือลูก ลูกยางตัวนี้นะ บูทเป็นบูท บูทตัวนี้นะครับ หลุด จะแตก ผมก็ซื้อมา นี่ร้อยร้อยกว่าบาทนะครับ ร้อยกว่าบาทได้หลายตัวเลย ก็นี่เดี๋ยวผมใส่บูทเข้าไปแล้ว ทีนี้ ตัวนี้นะครับ นี่ก็ บีบเข้าไปได้เลย เรียบร้อย แน่นแล้วครับ ไม่ขยับ ตัวบนไม่ขยับแล้วนะ เดี๋ยวผมโยก อ่ะ สบายแล้ว ทีนี้ ผมไม่เจาะนะครับ เพราะมันเจาะลำบากผมก็ใช้ตัวนี้ครับ กิ๊บเกือกม้านะครับ แทน เดี๋ยวก็จะเสียบอย่างนี้ นี่ นี่นะครับ จะลำบากนิดนึงทั้งทำไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วย เดี๋ยวก็ บีบกิ๊บลงไป เดี๋ยวนะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว นี่นะครับ เรียบร้อย กิ๊บเกือกม้าจะล็อกพอดี ไม่หลุดนะครับ พอดีเลยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปทำข้างล่างดู